มาแล้วครับ มาแล้ว ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะพามาชมนะครับ มานะครับ ส่งงานลูกค้านะครับ รถไฟฟ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับมาซ่อมนะครับ สาเหตุก็ หลักๆนะครับชาร์จเต็มเร็วนะครับแล้วก็ขี่แป๊บเดียวแบตหมดนะครับ แล้วก็มียางรั่วนะครับทั้งสองล้อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน ยางให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางในนะครับทั้งสองล้อเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็เหลือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เดิมเป็นแบตตะกั่วขนาดสามลูกนะครับต่ออนุกรมนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเดิมของรถนะครับเป็นแบตตะกั่วขนาด สามลูกนะครับต่ออนุกรม เป็นสามสิบหกโวลต์นะครับ สิบสองแอมป์นะครับ แบตเสื่อมนะครับ นะครับมี เป็นบวมๆออกนะครับ บวมทุกก้อนเลยนะครับเนี่ย ถ้า ไม่เปลี่ยนก็น่าจะ ค่อนข้างอันตรายนะครับ เวลาชาร์จทิ้งไว้เนี่ยอันตรายนะครับถ้าแบตบวมนะครับ โอเค ลูกค้า นะครับเอามาให้เปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ก็เลยเสนอตัวลิเธียมนะครับ เบากว่า เล็กกว่านะครับกำลังดีกว่าด้วยนะครับถ้าเป็นลิเธียมนะครับ ก็เลย ทำเสนอตัวสามสิบหกโวลต์ขนาดสิบสองแอมป์นะครับพอดีเลยนะครับ นะครับขนาดเหลือๆเลยนะครับลงกล่องนะครับ นะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา ใส่ลงกล่องแล้วก็ได้เทสกันนะครับนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบตลิเธียมขนาดสามสิบหกโวลต์ สิบสองแอมป์ฮาวนะครับเป็นลิเธียม ไลออนฟอสอ่าไลออน เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ขนาด สิบ เอส สามสิบหกโวลต์นะครับสิบสองแอมป์ฮาวนะครับ พร้อมเครื่องชาร์จนะครับตัวนี้เครื่องชาร์จของลิเธียมเลยนะครับ ก็ ต่อหัวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเอาแบตลงกล่องกันนะครับโอเคครับก็ลงกล่องเสร็จเรียบร้อยนะครับก็หุ้มด้วย ตัว bubble นะครับเพื่อกันกระแทกและก็ กันน้ำเข้าด้วยนะครับ เก็บสายเรียบร้อยก็ ทดสอบชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับผมเครื่องชาร์จทำงานนะครับ โอเคก็เหลือปิดกล่อง นะครับปิดฝากล่องนะครับก็เดี๋ยวไปลองกันนะครับ ทดสอบนะครับวิ่ง ให้ดูนะครับผม ทดสอบวิ่งนะครับ แบตเตอรี่สามสิบหกโวลต์สิบสองแอมป์ มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> ทำความสะอาดสักหน่อยครับเสร็จ แล้ว เป่าลม เป่าฝุ่น หน่วยเป่าฝุ่นครับ เป่าฝุ่นก่อนส่งงานลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็ยางหน้าละยางหลัง หัวนะครับกับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ใช้งานปกติแล้วกำลัง เอาไปส่งนะครับ บริการส่งถึงที่นะครับผม นี่นะฮะยางในนะครับ แล้วก็แบตเก่านะครับเปลี่ยนออก นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วซ่อมเสร็จนะครับ ไปส่งที่บ้าน ไป บริการส่งถึงที่ครับ